ตอนนี้หน้าท่า เรือเตรียมออกแล้วนะครับสองลำสามลำ ซ้อนกันเลยนะฮะ ตรงร่องน้ำก็มี เรือบรรทุก ตู้คอนเทนเนอร์เพิ่งผ่านไปนะครับวันนี้มารับตู้หนักนะครับ แล้วก็ เรือทักเตรียมดึงแล้วครับ ออกร่องน้ำไปละ ดึงลำนี้ออกนะฮะ สายการเดินเรือหวันไห่ครับ ดึงออกไปแล้วนะครับ กลางดึงออกไปให้พ้น หน้าท่าแล้วไปอยู่ตรงกลางร่องน้ำครับ แล้วเดี๋ยวจะ ออกไปยังปากอ่าวนะฮะ อีกอีกลำเตรียมออกเลยนะครับเพราะว่าลำ ลำนี้ก็ นะครับเตรียมปลดเชือกแล้วครับ นี่จบไปแล้วครับลำนี้ เดี๋ยวมีเข้าต่อลำอีกนะฮะ เมื่อกี้ออกไปหนึ่งลำแล้วนะครับแล้วก็ ลำนี้ก็ตามออกไปติดๆเลยนะครับ เรือจบพร้อมกันนะฮะแล้วก็ ผู้การขึ้นเรือ เอ่อพร้อมกันนะครับนำเรา ก็เลย ออกพร้อมกันติดๆเลยสองลำ เก็บภาพบรรยากาศฝากเพื่อนๆนะฮะ